เราขาย
เด้ป่าให้เรา
สิบพันแล้ววะ
ปลาต้อง
สิซื้อซอยเจ้า แต่บ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังกิน
ข้าวหลาบได้
เออกะเจ้าลาบแต่ว่าบ่มีบ่อนเฮ็ดกิน
สีแดงอะหม้อ
บ่มีบ่อนเฮ็ดกินสิซื้อซอยเจ้าเจ้าว่าเจ้าอยากเมือสิเอาซอย พวงหนึ่งเนาะสิบพัน
ผู้ลานตัวยังนอน
บ่ฮู้ว่าหอยอิหยังนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อหน่วยน้อยน้อย
เออ น้อยก็ตึงลูก
<laughs> แม่เฒ่าว่าหอยน้อยกระตึง
เออ
<laughs> ขายกล่องเท่าใดแม่เฒ่า
ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบบ่เอาเบิดเลยนี่ ขายเบิดแล้วก็เมื่อบ่นี่นะเบิดนี่ก็เมื่อเลยบ่
เจ้า เออขอบใจ
ห้าพันกีบเราขายบ่เคยเห็นหอยอหย่างคือมันหน่วยน้อยแท้
น้อยจะเต้นแล้วลูก
อ๋อ
มันบ่มีหัวใหญ่
เอาเอาเอาอยู่หนองบ่หรือว่าอยู่
เอาอยู่เซ่
น้ำน้ำเซกระเจ้าเอาแบบใดนี่นะ
งอมเมา
โอ้เผื่อสิงมได้แต่ละหน่วยหั้นน่ะ
เออ
เป็นพันพุ่นน่ะ
เออ
งมเอาเทื่อละหน่วยน้อยๆนี่นะอืมเพิ่นว่างมเอาว่าซั่นผักบัว มัดเท่าใดสนาผักบัวเจ้าสองมัดห้าพันเดี๋ยวเอาเอาจากสิบพันก็ได้เอาซอยเอาแม่
โอ้ยละมาเงินทอนลูก
บ่บ่ทอนก็ได้ เอาให้แม่เฒ่าเลย
ได้ลูก
อันนี้สิบพันค่าผักบัวเจ้า เข้าไปทางในตลาดก็เห็นหอย ออกมาทางนอกก็เห็นหอย แต่ว่าหอยคนละแบบ
หอยน้องอันนี้
เราขาย อันนี้หอยหนอง แม่ค้าเพิ่นขาย โอ้
หอยน้องมันเป็นหอยหวย
เราว่าหอยหนองบ่แม่นหอยห้วย
ดูด ดูดน้อง
ดูดเอาอยู่หนอง เราว่าขายให้ค่อยนะสิบพันสามถุงสิบพันสัมผัสให้ค่อยสี่ถุงอ่ะเอาไปเลยสาวพัน
คือให้ได้ ขอบใจขอบใจ
ให้หลายก็ว่า คือให้หลายแท้ว่าซั่น
ขอบใจหลายๆขอบใจหลาย
นัก นักหอย มีแต่หอยในถุง อยู่ในมือ ทางนี้ก็ฮ้านค้า แต่บ่มีแม่ค้า ทางนี้ก็หอยปลากุ้ง อาหารบ้าน
มันชัวร์หรือว่าแบบหมูชายผัก
ๆ มีทั้งกุ้งมีทั้งหอย
แจกผักคือบ่มาจ่าย
ว่าสิเอาหอยให้เราเราก็สัมผัสขายหอยคือกัน มาแต่ทางพูนไก่ไก่สวรรค์มาอีกคนละแขวง
อ่าไม่ได้นี่
คำม่วนพู้นนะแม่เฒ่า โดย
มาทางนี้จะได้ในกระมอมเขาจ่ายคือบ่เจอเธอนี่ อืมอืมเพราะว่าปลูกพังอยู่กับมาจ่ายให้ปลูกดีกว่า
บ่มีบ่มีหยังเอาหอยไปกินบ่
บ้า
เป็นหยังคือบ่กิน
ไอ้
ฮะ
มันกระเพาะขึ้นมา
กินหอยบ่ได้เอาผักไปแม่เฒ่า เอาผักนี้ผักบัว
อ้าวไม่เอาผัก
เอาไว้กินเด้อ แม่เฒ่าว่ากินหอยบ่ได้แล้วเฮาสิ
เออกระเพาะอ้าวขอบใจค่ะ
โดย
คือว่าเขามาจ่ายในผักเขามาจ่ายดีกว่าจะปลูก
บ่ได้บ่ได้เงินข้อยแล้วเจ้า เจ้าขายหอย <laughs> ว่าสิเอาหอยให้เจ้า เจ้าก็คือสิบ่เอา
ตลาดนี้เป็นตลาดที่แบบว่าแม่ค้าบ่ค่อยได้ขายเครื่องหลายเนาะ บ่อนขายเครื่องก็ยังว่างหลาย อาหารการกินก็คือเห็นนั่นแหละ เลาะไปเลาะมาก็มีแต่หอยกับหอย แล้วก็มีประเภทผักเผือกมันอิหยังก็อยู่นี่
เบิดกล่องนี้บ่สิบพันนี่นะ
บอโลหนึ่ง
โลหนึ่งสิบพัน
ติดเอา
ติดเอาบ่
เออติดเอาเลือกเอาเอาบ่
โดย
เอาสไลด์เอามืดนี่บ่ หวายก็ไปถือว่าคืออันนี้ว่าไม่เท่าพอไม่เท่าแล้วพาลงอ่างน้ำนำที่เส้น
เราว่าเอาเบิดนี่
เลือกเอาพวงงาม
แม่เฒ่าเราขายกุ้ง กุ้งแม่เฒ่าขายกล่องเท่าใด กล่องละสิบพันบ่
ใหญ่ใหญ่บงดูไอ้อันนี้
เอาให้แน่สองกล่อง สิซื้อซอย
นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อันนี้ฮะ
ซื้อกุ้งซอยเพิ่น
เออแซ่บแล้วกุ้ง
ให้
กุ้งเท่มันตัวใหญ่
ซื้อให้แม่เฒ่าดีใจ ซื้อเป็นกำลังใจให้แม่เฒ่า สิบพันนะ พอดีเป็นซาวพัน
เอาที่ไหลเลยป้า
อ๋ออ๋อ
สองโลครึ่งสองโลครึ่ง สองโลครึ่งนึงหัน
สองโลครึ่งพอดี
ก็หาพัน
เศร้าห้าพัน
เก็บตื่มใช่ละค่าหัวหน่อย
แล้วว่าเก็บตืมอีก
เออตื่นไปโลกเบิดนี่ มีแต่มันแม่งบ่เอาหาตัวแม่งมันบ่เอา
ซื้อเบิดละ เหมามันเราได้เมื่อเฮือนแล้วบัดนี้เนาะ
เออได้เมื่อแล้วบัด เมื่อแล้วซื้อซอยแล้วก็เมื่อแล้ว
เลย
การประกาศไปช่องมา
คือโซนทางหน้าตลาดเขาเจ้าก็จะขายประเภทอาหารของกินสุก คือปิ้งแมงแคง ปิ้งไข่จ้าม ปิ้งเป็ด ปิ้งไก่ ส่วนหลายมีแต่ปิ้งไก่ อยู่ตลาดนี้บ่ค่อยได้มีปิ้งซี้นงัวหรือว่าปิ้งซี้นหมูอิหยัง อันนี้จะเป็นหน้าตลาดเนาะ หลังจากที่ถ่ายคลิปตลาดแล้วแล้วก็ได้เดินทางกลับ พอผ่านกายแม่น้ำเซโปนก็เลยแวะลิ้น แล้วก็เห็นผู้สาวงามนั่งเล่นน้ำ ข้อยก็ได้ย่างเลาะชมวิวชมบรรยากาศยามแลง แล้วก็บ่ได้โดนก็ฝนก็ใกล้จะตกก็เลยกลับเดินทางต่อ